สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายในคลิปนี้จะพาย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 5 ปีที่แล้วครับ ไปชมผลงานของเกรียงไกร ต.ศิลาชัย หนึ่งในขุนพลศึกวันทรงชัยที่บุกไปชกในกัมพูชา เจอกับดาวรุ่งจอมผิวเจ้าถิ่น ติดตามรับชมกันครับไฟนี้นักมวยไทยพลาดท่าแตกก่อนด้วย แต่จะสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์อันคับขันได้อย่างไร โปรดติดตามครับ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มกุนขแมร์จัดขึ้นวันที่ 5 พฤษภาคมปี 2019 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2562 ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นคือเกรียงไกร ต.ศิลาชัยครับ เจอกับเหมียนซกแลนักมวยชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ คู่นี้ชกในพิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ ก็ถ้าเกิดใครเป็นแฟนมวยศึกวันทรงชัยนะครับ เมื่อราวๆ 6-7 ปีที่แล้วน่าจะรู้จักเกรียงไกร ต.ศิลาชัยเป็นอย่างดีครับ เกรียงไกร ต.ศิลาชัยน้ำเงินครับ ในขณะที่นักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ เหมียนซกแลนะครับ อยู่มุมแดงครับอุ้ย ดูเหลี่ยมนี้นี่เห็นชัดเลยว่า มวยเขมรนี่จะ ได้รูปร่างนะครับ คือใหญ่กว่าเยอะครับ ใหญ่กว่าชัดเจนครับ ใครเป็นแฟนมวยเมื่อราวๆ 10-20 ปีที่แล้วน่าจะรู้จักนักมวยรายหนึ่งครับนั่นคือธงชัย ต.ศิลาชัยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของ ทางด้านเกรียงไกรนะครับธงชัยนี่แกชกยืนระยะมันนานมาก แฟนๆที่กำลังชมมวยคู่นี้อยู่ครับ ไม่ทราบว่าใครเคยเห็นผลงานของธงชัย ต.ศิลาชัยกันบ้างนะครับ ก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับในช่องคอมเมนต์ วันนี้ครับหัวซ้ายครับโอ้เตะต่อยางเอายืนให้เตะโอ้ยืนให้เตะโอ้นิ่งเหลือเกินครับทางด้านของเกรียงไกรครับ ช่วงลำตัวครับอุ้ยจังหวะนี้ครับหัวโอ้ออกเป็นชุดครับแม่ชักจะ ไม่ใช่งานง่ายของเกรียงไกรครับโอ้โดนเกี่ยวแล้วโอ้จังหวะนี้กรรมการโอ้ เป็นจังหวะที่กรรมการ คือทางด้านเกรียงไกรเนี่ยแกเสียหลักล้มไปแล้วครับกรรมการเหมือนจะห้ามไม่ขาดครับ ก็เข้ามาห้ามครับอุ้ยใส่เป็นชุดครับเกรียงไกร แม่ต้นนี่รับอย่างเดียวเลยครับ โดยเฉพาะบริเวณขาซ้ายหน้าครับโดนเจาะเป็นโอ้โห น่าเป็นห่วงครับชักหน้าเป็นห่วงครับจังหวะครับเตะซ้ายใส่อีกทีครับ แม่ซกแลนี่แก อาวุธนี่ เรียกว่าคมจัดจ้านเหลือเกินครับทีบ เกรียงไกรจะเดินเข้าหาขีดจังหวะครับโดนเตะเจาะยางไปทีครับโดนศอกของซกแลครับ กรรมการเข้ามาแยกมาสับชกกันใหม่ครับ เกรียงไกรยังเดินครับแต่เดินเข้าไปโดนนะโอ้โหเกี่ยวแล้วก็พยายามจะคืนด้วยหมัดขวาครับ เดินเข้าไปโดนนะครับเพราะซกแลนี่แกเหมือนแบบโอ้โหอาวุธแกนี่ แม่ถือว่าเป็นเขมรที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับซกแล อย่างเดินครับเกรียงไกร เน้นไปที่ลูกเจาะยางครับซกแล โยกโยกหาจังหวะอยู่ครับยังเป็นยกแรกครับอุ้ยต่อยเป็นชุดครับอุ้ยต่อยเป็นชุดอุ้ยต่อยโอ้โห แล้วยิงหมัดขวานี่โอ้ติดเชือกครับโอ้ใส่เป็นชุดครับเกรียงไกรนี่มาต้องถอยครับต้องถอยโดนเข่าลอยอีกเอ้า โอ้โหเกรียงไกรนี่กระใจเย็นเหลือเกินครับ อุ้ยแตกด้วยครับโอ้โหเกรียงไกรมาแตกด้วยครับโอ้แต่ยังใจเย็นอยู่ครับจังหวะนี้ครับบวกศอก พยายามจะบวกศอกสู้แล้วครับตอนนี้เกรียงไกรได้เลือดแล้วครับตอนนี้แล้วก็เป็นยกแรกด้วยครับได้เลือดตั้งแต่ต้นๆเลยครับ แม่ดูกองเชียร์เขมรครับดูจะโอ้โห เรียกว่าโห่ร้องดีใจกันครับ แม่เกรียงไกร เรียกว่าเป็นขุนพลของศึกวันทรงชัยจะเอาชื่อมาทิ้งในไฟนี้ด้วยครับเดี๋ยวต้องดูครับ เกรียงไกรเริ่มเดินครับอุ้ยจังหวะนี้โดนหมัดขวาบวกอีกครับ โอ้ แม่แต่ก็ยังนิ่งนะเกรียงไกรเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดกระเตะเจาะยางครับ โอ้หมดยกครับ โอ้โหรับไปเยอะครับแล้วดูเลือดครับโอ้โหดูครับ โอ้ได้เลือดโอ้มันยังไม่หมดยกขออภัยครับแต่ใกล้จะหมดแล้วล่ะครับโอ้โห แม่ได้เลือดเลยครับ เป็นลูกที่ซกแลแกกระโดดเพื่อจะฤาษีบทยาครับ ดูครับนี่ครับโอ้ฤาษีบทยาจริงด้วยครับแล้วก็หมุนตัวจะสอกกลับด้วย อ่ะที่มุมของนักชกไทยครับก็ทำการปฐมพยาบาลไปครับ ชกมาเพียงแค่ยกเดียวก็ได้เลือดซะแล้วครับอ่ะยกที่2กำลังจะเริ่มขึ้นครับ ดูมุมนี้นี่เหมือนว่าเกรียงไกรจะเล็กกว่าเห็นได้ชัดเหมือนกันครับ ยังเดินครับเกรียงไกร ต่อยอยู่วันทรงชัยสมัยต่อยอยู่เมืองไทยก็เป็นพวกจอมเดินอยู่แล้วครับเป็นพวกเข่าแข็งแรงหัวจิตหัวใจนี่แกเกินร้อยอยู่แล้วนะ โดนศอกแตกไปอย่างนี้นี่ แหมไม่น่าจะถอดง่ายๆครับ ซกแลพยายามจะนี่ครับเน้นวงนอกครับแล้วออกอาวุธนี่ออกเยอะนะครับซกแลออกเยอะนะ อย่างเดินครับเกรียงไกรไม่สนครับ โอ้ใส่ไม่โอ้ยบวกศอกเอาบวกศอกมีสะดุ้งนิดหน่อยครับ เสียหลักล้มมาทีครับ ยังไม่แตะพื้นครับ ขยับเดินก็หาเกรียงไกรยังเดินครับยกแรกชกยังไงก็ยกนี้ก็ชกแบบนั้นครับ ยังเดินครับซกแลเนี่ยพยายามแหม เดินเข้ามารับอาวุธอยู่แล้วซกแลก็แจกเป็นชุดเหมือนกันน่ะ เดินครับ ขยับจะออกแข้งไม่ทันออกครับซกแลขยับหนีซะก่อน เน้นไปที่การเจาะยางครับจิ้มลำตัวหนึ่งทีครับ หัวซ้ายไปครับหัวซ้ายคราวนี้หลุดครับ นักเกรียงไกรพยายามจะจับในครับไม่สนครับออกเยอะยังไงก็ไม่สนครับ พยายามจะจับให้อู้จังหวะนี้ครับบวกด้วยหมัดครับ โอ้ เริ่มแล้วเริ่มทำได้แล้วมั้งฮะทางด้านของนักชกไทยเกรียงไกรโอ้โดนแข้งซ้าย โดนหมัดขวาอีกทีครับ ไม่สนครับเกรียงไกรยังเดินครับโอ้ความพยายามกันดีเยี่ยมจริงครับแล้วชกนิ่งๆเลยครับ ไม่ตกใจไม่ตื่นเลยฮะ สาดเป็นชุดเหมือนกันครับซกแลโอ้โหนี่แกออกอาวุธรบกวนเยอะจริงๆครับโดนศอกคืนบ้างครับโดนแข้งไปที ยังเดินครับยังเดินครับทางด้านของนักชกไทยเราครับนั่นคือเกรียงไกรครับโอ้โดนศอกทีครับโอ้มีสะดุ้งเหมือนกันครับก็ยังไม่สนครับยังเดินครับโดนหมัดทำท่าแม่รับเยอะเหมือนกันครับทางด้านของนักชกไทยเรา รับเยอะเกินไปหรือเปล่ายังเดินครับไม่สน มีแรงสาดก็สาดมาเกรียงไกรนี่ไม่สนครับ สะดุดบ้างสะดุ้งบ้างครับแต่สุดท้ายก็ยังนี่ครับก็ยังเดินเข้าหาตลอดครับ ซกแลสาดแข้ง จังหวะนี้ครับกรรมการแยกครับอ่ะลุยกลางเวทีใหม่ครับ แม่ทำได้นี่เป็นพระเอกจริงครับสำหรับซกแลครับแต่โดนทำเราไม่รู้เหมือนกันว่าซกแลนี่จะทนได้ขนาดไหนครับ จังหวะครับพันตูอยู่ครับจับไหนโอ้ยฟันศอกหมัดสาดหมัดโอ้ยคืนด้วยศอกครับซกแลศอกโอ้โหเน้นที่ศอกเนี่ยครับเพราะว่าได้ผลในยกแรกครับ สับอีกทีครับซกแล ยังเดินครับโอ้ยเกรียงไกรครับได้หมัดโอ้ย จับใน โอ้โหวงแรกกันอีลุงตุงนางครับตอนนี้ ยังเดินครับเกรียงไกรไม่สนยังเดินโอ้ยโดนศอกอีกแล้วครับไม่สนเหมือนกันครับโดนเข่าอีกทีครับโอ้เน้นๆครับโดนเยอะนะครับเกรียงไกรแต่ไม่สนครับโดนศอกอีกแล้ว โอ้โห แม่ทำไปทำมาเนี่ยโอ้ซกแลวิ่งหนีเลยครับต้องหนีโอ้โดนเข่าทำท่าไม่ดีครับซกแลอาหันตูสู้ครับ โอ้ ต้องบอกว่าทำจนกระทั่งแบบโอ้โหชักจะหมดเหมือนกันครับซกแลท้ายๆนี่เห็นเลยนะครับว่าซกแลเริ่มยุบแล้วนะครับเริ่มแหม่เรี่ยวแรงชักเหลือน้อยครับแก๊สชักเริ่มจะหมดแล้วครับตอนนี้ ตัดแข้งไปหนึ่งทีครับ ขยับเดินเข้าหาเกรียงไกรพร้อมบวกครับต้องบวกครับ ปริมาณอาวุธสู้เขาไม่ได้ครับต้องเน้นลูกหนักต้องเน้นถึงตัวเลยครับเกรียงไกร ตอนเข้ามุมสามเหลี่ยมครับ พยายามจะสาดแข้งสกัดการบุกของเกรียงไกรครับแต่เกรียงไกรไม่สนเลยครับ โดนเยอะนะเกรียงไกรแต่โอ้โหนิ่งเหลือเกินครับ ไม่มีอากงอาการเลยเท่าไหร่เลยครับอาจจะมีสะดุดบ้างพังงะบ้างครับแต่ก็นี่ครับออกมาลุยเหมือนเดิมครับรัดใต้ปีกนี่ครับโอ้โหเหวี่ยงล้มไปครับนี่ ชักเลี้ยวแรงชักเหลือไม่เท่าเดิมแล้วครับซกแล เอาไงต่อดีเพราะนักมวยไทยนี่ถึงเนื้อถึงตัวเป็นเงาปีศาจเลยครับ พยายามจะสกัดด้วยศอกครับโดนแข้งของนักมวยไทยไป เดินถึงตัวครับตอนนี้อุ้ยงัดด้วยศอกงัดเหรอจะงัดเหรอโอ้ยต่อยตามลำตัวสาดแข้งไปทีครับเอาทิ้งตัวเลยครับ โอ้โห ตัดลำตัวไปทีนึงครับแล้วสาดแข้งซ้ายซ้ำไปที่เดิมครับเรียบร้อยครับซกแลคารวะฮ่องเต้นอนอ้าซ่าแล้วครับตอนนี้เอาลุกขึ้นมาคารวะอาตูชี้ฟ้าเอาไงต่อว่าไงกรรมการต้องสะกิดครับโอ้โหต้องสะกิดให้ลุกเอาไหวไหมเนี่ยเรียบร้อยครับโอ้โหซกแลครับ แม่เขาเรียกว่าทำได้เนี่ยเป็นพระเอกครับแต่พอโดนทำบ้างอ่ะผู้ร้ายชัดเจนครับ ตัดลำตัวไปหนึ่งทีครับแล้วตามด้วยแข้งซ้ายอัดซ้ำไปที่บริเวณที่โดนตัดลำตัวไปครับเรียกว่าคอมโบ2ทีครับลงเลยครับสำหรับซกแลครับนี่ครับต้องประคองปีก ส่วนนักมวยไทยก็รอชูมือครับนะครับโอ้โหครับต้องหามประคองปีบลงครับนักมวยไทยของเราครับนั่นก็คือเกรียงไกร ต.ศิลาชัยครับโอ้โหรับแล้วเลย ล้านเหรียญโอ้โหล้านเหรียญอีกแล้วหอบเงินล้านกลับบ้านแล้วครับเกรียงไกร ต.ศิลาชัยครับนักชกไทยของเราครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้าน ซกแลครับเหมียนซกแลนักมวยชาวกัมพูชาไปในยกที่3ครับหอบเงินล้านกลับบ้านอีกแล้วครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ